ค่ำวันนี้หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายผ้าพระกฐินณวัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีและได้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะรูปเหมือนและอธิธาตุพระโพธิญาณเถรซึ่งประดิษฐานภายในพระเจดีย์พระโพธิญาณเถรแล้วจากนั้นทอดพระเนตรภายในพิพิธภัณฑ์พระโพธิญาณเถรเป็นอาคารสามชั้นทรงไทยประยุกต์จะแสดงประวัติพระโพธิญาณเถรเครื่องอัฐบริขารรวมทั้งโบราณวัตถุและสิ่งของต่างๆบนชั้นที่สามประดิษฐานหุ่นขี้ผึ้งพระโพธิญาณเถร พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรการสาธิตการตัดผ้ากฐินที่ถูกต้องตามพระธรรมวินัยพระโพธิญาณเถรเป็นพระวิปัสสนาจารย์ผู้เป็นแบบอย่างของพระวิปัสสนาที่ออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมและให้ความรู้และการประพฤติปฏิบัติธรรมต่อพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศซึ่งมรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกบริการตรวจสุขภาพประชาชนระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีแพทย์จากกองแพทย์หลวงกรมแพทย์ทหารบกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีร่วมให้บริการตรวจสุขภาพประชาชนในพื้นที่ทั้งตรวจโรคทั่วไปตรวจโรคเฉพาะทางตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจตรวจอวัยวะภายในด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงบริการด้านทันตกรรมและมีรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานให้บริการตรวจเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมกับมีผู้ป่วยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทขอรับพระราชทานเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์จำนวนสิบคน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกับทอดพระเนตรรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ของมูลนิธิกาญจนบารมีที่ไปให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่แมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสแล้วทอดพระเนตรนิทรรศการผลิตภัณฑ์ของจังหวัดอุบลราชธานีเช่นผ้าไหมกาบบัวของกลุ่มทอผ้าชุมชนตำบลโนนสว่างผลิตภัณฑ์ผ้าไหมมัดหมี่ผ้าสรงของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านยางน้อยจังหวัดอุบลราชธานีและผ้าไหมที่ได้รับรางวัลพระราชทานในงานตรานกยูงพระราชทานสืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาถวายผ้าพระกฐินที่วัดหนองป่าพงซึ่งราษฎรต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญพร้อมกับโบกธงชาติไทยธงพระประมาภิไธยและธงพระนามาภิไธย บางส่วนได้ชูพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยทั้งสองพระองค์มีพระราชดำรัสขอบใจผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วย
ถวายเป็นกำลังใจ ขอให้พระองค์จงชนะทุกอย่าง เป็นพระกิ่งทองคำแล้วก็ทำให้สำเร็จได้ ขอให้สู้ๆชนะทุกอย่าง
ท่านอยู่วัดนี้เปล่าครับ อ๋ออยู่วัดโมลี วัดอะไรฮะ
อันนี้อยู่อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบล
วัดโมลีมาไกล เดี๋ยวท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์อ่า อาจารย์ที่วัดโมลี
มอบพระกิ่งเป็นกำลังใจ ให้อยู่เป็นมิ่งขวัญของชาวไทยตลอดไป
กลับวัดกลับวัดเมื่อไหร่ครับ กลับท่านอาจารย์ด้วยแล้วกัน กลับท่านอาจารย์ด้วย